สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถสวยๆนะคะทุกท่าน Isuzu D-Max ค่ะ รถบ้านแท้ปี ศูนย์เจ็ด นะคะ คันนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน Isuzu D-Max Highlander ปี ศูนย์เจ็ด เครื่อง สามพัน ซีซี นะคะ คอมมอเรล เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ขับใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะคะ สีสันรอบคันตามรูปเลยนะคะทุกท่าน คันหน้าค่ะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยชนหนักนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี คอมมอเรลนะคะทุกท่าน ภายในค่ะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ แอร์เย็นค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ สามารถกดตรงชื่อคลิปได้เลยนะคะ สายตรงหาผู้ขายได้โดยตรงเลยค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถสภาพพร้อมใช้นะคะ ภาษีพรบ ยี่สิบเอ็ด มีนา หกห้า นะคะทุกท่าน สนใจคุยกับเจ้าของโดยตรงนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองได้เลยนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของรถ เราไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ